ต่อเนื่องกับการเลือกตั้งอบตนะคะ ไปกันที่ภาคเหนือค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปติดตามการเลือกตั้งก็คืออบต.แม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ เป็นพื้นที่ตั้งของเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วก็ติดกับชายแดนเมียนมาค่ะ เราจะไปติดตามจากคุณปัถย์เสรีรักษ์รายงานสดจากตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คุณปัถย์คะ
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับมีความคาดหวังนะครับว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับจะเข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นครับ บรรยากาศการเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่ามกลางการคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดเนื่องจากในพื้นที่ยังคงพบการแพร่ระบาดอยู่ครับ ชาวบ้านในตำบลแม่ปะบอกว่าต้องการให้ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่งเสริมเรื่องอาชีพของคนในชุมชนหลังได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ และลงพื้นที่รับทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันโรคนะครับเนื่องจากอยู่ติดกับชายแดนเมียนมาและมีแรงงานต่างชาติในพื้นที่เป็นจำนวนมากซึ่งคาดหวังว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะดำเนินการตามนโยบายของตนอย่างจริงจังครับ
แล้วก็เรื่องเยาวชน แล้วก็อาชีพต่างๆที่ควรจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านและตำบลนี้
ที่ผ่านมามันเป็นยังไงครับ
มันก็มีครับแต่มันไม่ยั่งยืนไง มันยังไม่ยั่งยืนเท่าที่ควร เราอยากจะให้ยั่งยืนมากกว่านี้ แล้วเกี่ยวกับสาธารณูปโภคน้ำ แล้วการที่น้ำเนี่ยแถวนี้รู้สึกจะแล้งถึงแม้จะมีเขื่อน ถ้าฝนไม่ตกก็ใช้การไม่ได้ ต้นทุนน้ำ ไม่มี
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะนะครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 10,659 คนแม้คาดการณ์ว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์น่าจะเกิน70%นะครับแต่จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อาจทำให้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่เป็นไปตามเป้าครับ เบื้องต้นตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่พบการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งในพื้นที่ครับ ครับขณะนี้นะครับผู้ที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างบางตากว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์มากขึ้นหรือไม่โดยทีมข่าวก็ยังคงปักหลักในพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ตามแนวชายแดนเพื่อรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัถย์ค่ะ